สวัสดีครับ อยู่กับผมสอแสบสลากลางนะครับ วันนี้มาตักดินใส่ล้อเออตักสิบ <laughs> ตักทรายสิบล้อเนาะ <laughs> มาตักดินใส่ล้อได้ไงเนี่ย เออหลังจาก ไปบ้านมาสองวันนะครับ วันนี้มาเริ่มงานวันที่สองแล้วเนาะ ที่สองของ น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วมั้งยี่สิบเท่าไหร่แล้วยี่สิบสองนะครับ ยังยังยัง ยังไม่ใช่อาทิตย์ที่สุดท้ายของปีนะ <laughs> ยังเหลืออีกอยู่นะครับ เป็น น่าจะมียังมีวันอังคารอีกวันหรือหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้วันพุธแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะวันพุธแล้วเนาะเริ่มงานวัน ครับผมน่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วเนาะ ว่าหลงวันแล้วนะครับ ยี่สิบสามยี่สิบสาม คงไม่มีวันที่ยี่สิบสามอีกครั้งนะมั้ง <laughs> คงไม่มี อะไรนะ วันอังคารเอาวันพุธอีกอีกรอบหนึ่งแล้วมั้งหรือว่ามีนะครับ <laughs> ไม่รู้เว้นเวลาเหมือนกันนะครับ ว่า จะมีวันอังคารปีหน้าเลยหรือเปล่า ไม่รู้นะ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ไหน เจ็ดแปดเก้าสาม ก็เหลืออีก แปดวันเนาะก็หนึ่งอาทิตย์พอดีนะครับ ก็น่าจะมีมั่งวันอังคารอีกวันหนึ่งนะ <laughs> ถึงวันไหนก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านแล้วเนาะปีใหม่นี่นะครับ มาดูกัน ขุดดินเลยนะวันนี้ไม่ได้กองสูงนะ ยืนเท่ากันกับสิบล้อนะครับ พี่ไปเอารถไถแล้วลูกพี่ แบตก็จะหมดนะครับ เพราะว่าในเช้าไลฟ์สดทาง TikTok ไปนะครับ รู้ว่าแบตจะหมดแล้วนะครับ ก็เลยมาเอาสักสองสามนาทีนะครับ เพราะว่าดินไม่พอนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็ต้องถมนะตรงที่ขุดเอาไว้เนี่ย เพราะว่ายังไม่รู้ว่าบ่ออยู่ตรงไหนเลยเราจะให้ขุดบ่อตรงไหนนะครับ ผมเลยเห็นเสมียนมานี่ผมก็เสียวจังเลยนะครับว่าจะให้ผมหยุดงานอีกไหม อ๋อไม่เป็นไรนะครับให้หยุดเราก็หาใหม่แล้วเนาะ ไปก็คงไม่กลับแล้วเลยต้องไปหาที่อื่นเลยนะครับยาวเลยยิงยาวเลยนะครับไม่กลับมาแล้วนะครับเสียเวลานะครับ ตายเอาดับหน้าเลย <laughs> โอ้ยรู้นะครับว่าเราจะไปรอดไหมถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็ให้หยุดเดี๋ยวก็ให้หยุดนะครับ เอาแค่ห้านาทีพอ พอเต็มหนึ่งเที่ยวนะครับ แม้หนึ่งเที่ยวแล้วสอง สองเที่ยวมั้งหนึ่ง <laughs> งงไปหมดแล้วนะเนี่ย ได้มั้งครับหนึ่งเที่ยวนะครับโอ้ตักเที่ยวหนึ่งในตกไปห้านาทีเลยเหรอ เที่ยวละห้านาทีเลยนะครับ หลายนาทีอยู่เหมือนกันนะครับหนึ่งเที่ยวนะครับ อ่ะ ผมจากลากันเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ